ตอนนี้ก็มาถึงกาดม้งห้วยลึกแล้วนะเจ้า ตี้หันอยู่ก็เป๋นผลไม้ต่างๆ ตี้จาวดอยเปิ้นเอามาขายกั๋นเองเนาะ ผลไม้พวกนี้จะเป๋นผลไม้ต๋ามฤดูกาลนะคะ เงาะ ส้ม ทุเรียน เมลอน อะโวคาโด แอปเปิ้ลก็มี ส้มเขียวหวานก็ยังราคาโอเคอยู่ บ่ได้แพงมาก จากตี้เห็น ผักโคตรถูก ถุงละ 20 สามถุง 50 ใผผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาซื้ออุดหนุนคนดอยกั๋นได้นะเจ้า ช้อปปิ้งก่อนกลับบ้าน
ก็มีนะ ผักหวานนะ พอ
หวานนะ เดี๋ยวก่อน
อะหยัง
เอาหมูยัง บ่มีเนาะ บ่มีเนาะ ของนั้นส่งอ่ะ
ของมาส่ง ต้องสั่งมา
อ๋อ มี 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 ของมาส่งให้ว่ะ แล้วนี่ได้ของ
นี่จะเป๋นภาพบรรยากาศกาดม้งห้วยลึกนะเจ้า ตี้บ่ใจ้ช่วงเทศกาลเนาะ ปกติถ้าเป๋นช่วงเทศกาลนะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก ทั้งไทยและก็ต่างชาติเนาะ ใผผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะคะ การันตีความสด ราคาผักผลไม้ก็เอื้อมถึงได้นะคะ ราคาบ่แพง
ลูกไหนไง ฮะ พีช น่าจะเอาอย่าง